สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Spirit Journey นะครับทุกคน map นี้พี่ก็เล่นเป็นสายฟรีนะพี่เพิ่งใส่ได้แค่ 3 ตัวเองทุกคน คนอื่นเขาใส่ได้ 4 5 ตัว 6 ตัวกันแล้วนะ พี่ AFK โคตรเยอะอ่ะ4วันกว่านะทุกคน เปิดไข่ไป 340,000 แล้วทุกคนดูดิ พี่ยังไม่ได้ตัวลับเลยนะเว้ย มาด่านนี้นะ แบบมาเปิดจริง ๆ จังๆ ไม่กี่วันเองนะ เพิ่งเปิดไป 300กว่าฟองเองทุกคน แต่ด่านหนึ่งอ่ะเนี่ยคือด่านไอ้โจรสลัดอ่ะด่านลูฟี่อ่ะพี่เปิดไป300,000ฟองพี่ไม่ได้เลยเว้ยมันเป็นไปได้ไงวะทุกคนอ๋ออาจจะเป็น lucky หรือเปล่าวะทุกคนเกี่ยวไหม0.7 เองตอนนี้พี่ใส่นะครับ lucky มีใครเล่นสายฟรีเหมือนพี่ไหมตอนนี้คือพี่สะสมเพชรเยอะมากนะเนี่ยอันนี้คือพี่สายฟรีนะไม่ได้เติม game pass เลยนะแบบนี้มันก็ถือว่าดีนะถ้าอัปเดตเยอะๆใช่ไหมเขาก็จะให้โค้ดแบบนี้แหละสายฟรีแบบโคตรชอบอ่ะคืออัปเดตทีแจกโค้ดทีเดี๋ยวพี่ชอบใครๆก็ชอบใช่ปะล่ะทุกคนอันนี้คือโค้ดนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้โค้ดเลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ใส่โค้ดให้ดู อันนี้คือโค้ดใหม่นะครับอัปเดต 2.5 นะ อันนี้คือโค้ด ก็แลกไปนะครับ อันนี้คือพี่แลกแล้วได้ 300 เพชรทุกคนโคตรเยอะอ่ะเนาะได้เยอะมาก 300 เพชรนี่นะครับสายฟรีแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะเพชรอะทุกคนสะสมไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือ อันนี้สายฟรีทำได้แน่นอนครับทุกคนอันนี้คือ on ตัวนะเวลา on ตัวแล้วก็ on ไปสัก100 ชั่วโมงใช่ไหมเราก็จะได้เพชรเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ย on ตัวเรื่อยๆเดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปแยกแล้วกันเนาะวิธีหาเพชรแบบสายฟรีอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเข้าใจไหมวันนี้พี่ก็จะมาอธิบายเรื่องการอัปเดต 2.5 นะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนที่พี่เห็นนะก็คือไปที่หน้าล็อบบี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะทุกคนไปล็อบบี้แป๊บนึงตรงอวตารมีโรเจอร์มานะทุกคนเนี่ยโรเจอร์เอ้าโรเจอร์หายเมื่อกี้ยังเห็นโรเจอร์อยู่เลยนะครับโรเจอร์เป็นรูปแบบนี้นะทุกคนถือว่าเท่มากไม่รู้ว่ามันบวกอะไรนะอาจจะเป็นบวกเงินหรือเปล่าโรเจอร์ชอบเงินนะอะไรประมาณนี้ได้ใช่นะ เนาะโรเจอร์ได้บวกเงินคิดว่านะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่นะครับเทคนิคเอาอวตารฟรีๆเยอะๆนะทุกคนพยายามลงดันเยอะๆเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยเอาหินดันอ่ะเอามาแลกครับทุกคนเนี่ยแลกไอ้เพชรสีเหลืองๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เพชรนะเห็นปะไม่ต้องใช้เพชรแลกเราใช้หินดันแทน500เพชรสีเหลืองนะการันตีอวตารแน่นอนนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องการ์ดอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามีการ์ดขีดเนี่ยประมาณถึงกี่ขีด3ขีดหรือเปล่าหรือ4-5 ขีดทุกคนลองคอมเมนต์ทีนะว่าทุกคนได้การ์ดไอ้พวกเนี้ยกี่ขีดแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยพี่ไม่รู้ว่ามันตันกี่ขีดไงแต่พี่คิดว่าไอ้เนี่ยมีคนถามเยอะมากไอ้สีฟ้าเนี่ย มันทำอะไรได้ครับพี่คิดว่าน่าจะเป็น ulti นะ ultimate อะ ulti อะสีเหลืองก็คือเงินสีแดงก็คือ damage นะพี่คิดว่าสีฟ้าน่าจะเป็น ulti นะครับประมาณนี้ เพราะพี่ก็ไม่มีตังค์เติม game pass เหมือนกันอ่ะพี่โอ้พี่เซ็งอ่ะเวลาเติม game pass เต็มๆเมื่อไหร่แบบ map มันก็จะปิดตัวทุกทีเลยนะครับ ประมาณเนี้ยทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่ guideline สายฟรีให้ว่าเราควรซื้ออะไรก่อนนะครับ อันนี้สำหรับตัวพี่นะสำหรับตัวพี่จริงๆนะ ก็คือพี่อาจจะซื้อแม่เหล็กนะ บางคนอาจจะเดินเก็บเหรียญเองก็ได้นะ แต่พี่ขี้เกียจไง พี่เลยเอา game pass แม่เหล็กนะ ต่อมานะครับ game pass มันมี 3 ใจปัหลักเลยคือ เปิดไข่เร็ว แล้วก็ใส่ตัว แล้วก็คูณเงิน อันเนี้ยสามอย่างเนี้ย ตอนแรกอ่ะพี่จะซื้อแล้วเว้ยตัวใส่ตัวเพิ่มอ่ะเพราะมันเพิ่ม damage ได้เยอะมากใส่เพิ่มอีก2ตัว แล้วก็อาจจะใส่เพิ่มอีก2ตัวใช่ไหมเราอาจจะหา buff เงินก็ได้ มันก็จะเป็นคูณเงินอะไรประมาณนี้ แต่พี่คิดว่าพี่จะเอาเปิดไข่หลายๆฟอง เพื่อจะหาตัวลับอะไรประมาณนี้ไม่ได้ตัวลับเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมานะ อันนี้พี่ก็แบบเซ็งๆนิดหน่อย ตอนแรกว่าจะซื้อได้เนี่ยไอ้ lucky เนี่ย แต่พี่คิดว่า พี่เก็บตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ อีกประมาณสัก พันเพชรนะ พี่ว่าพี่จะซื้อใส่สัตว์เลี้ยง 2 ตัวนะ เพราะจะเอา damage ให้มันหมุนหมุนเวียนเงินอะดูดิกว่าพี่จะตีมอนตายนะโคตรนานทุกคน พี่ว่าพี่อยากหาตัวรับสักตัวหนึ่งเว้ยถ้าได้สักตัวหนึ่งอะพี่ว่าที่พี่จะปั้นแน่นอนอะปั้นแบบโหดๆเลย แต่ปู่กราฟแบบมันไม่ออกสักทีเว้ยทุกคน ยิ่งแบบเราสุ่มไม่ออกสักทีใช่ไหมพี่ว่าโอกาสได้ตัวรับอะมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคน พี่อาจจะเปิดด่านนี้เรื่อยๆเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะพี่ก็มันจะได้เพชร70 อันนะทุกคนประมาณนี้เลย พี่ว่าพี่อาจจะสุ่มไปเรื่อยๆเผื่อได้ตัวรับอะไรมาอะไรประมาณนี้นะ อัปเดต 2 คิดว่าแบบนี้อัปเดตเร็วมากๆเลยนะ 2.5 แล้วทุกคน ต่อไปก็ 3 แล้วสินะ ไม่รู้ว่าวันไหนอัปเดต 3 สักที แต่พี่ชอบไงอัปเดตมา เพราะมันจะได้โค้ดสำหรับสายฟรียิ้มหวานหวานเลยแหละ ได้โค้ดมานะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพี่อาจจะทำ guideline จริง ๆ จังๆนะ แบบสายฟรีนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกัน โอเคไหม อันนี้อัปเดต 2.5 ไม่ค่อยมีอะไรนะ คิดว่านะ มีอวตารใหม่แล้วก็การ์ดอะ damage มี IV แล้วนะครับทุกคน อันนี้พี่เพิ่งไปอ่านมาใน Discord เลย แล้วก็ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้ครับ ปรับปรุงสมรรถภาพโหมดการ์ดเกม ปรับปรุงหน้าจอการโหลดอะไรประมาณนี้นะ เออ ไอ้หน้าจอการโหลดอ่ะมันช้าไปเนาะพี่คิดว่านะครับประมาณนี้ น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนไม่ค่อยมีอะไรมาก 2.5 เขาเหมือนปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆของอัปเดต 2 นะครับ ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพี่อาจจะทำคลิป guideline แบบสายฟรีให้จริง ๆ จังๆนะ อาจจะคลิปนานหน่อยนะทุกคน เพราะพี่จะแจกโค้ดหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวพี่ลงให้แล้วเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี